สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป เกี่ยวกับเรื่องของวงการฟุตบอลเชื่อมโยงไปในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับข่าวโยกย้ายนักเตะที่น่าสนใจนะฮะ โอเคมาเริ่มต้นกันนะครับมีเรื่องอะไรน่าสนใจกันบ้างที่เอามาฝากกันมาสรุปกันนะครับ สำหรับเรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องของเจอร์เก้นคล็อปนะครับ ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวออกมายืนยันนะครับว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลง เรื่องของแผนเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวนะครับ หลังจากที่สัญญาของเจ้าตัวกับทางลิเวอร์พูลเนี่ย จะหมดลงในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่ง ยังไม่ชัดเจนแหละว่าจะอยู่หรือจะ อำลาทีมไปนะครับนั่นคือสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อป มีการตอบคำถาม เกี่ยวกับเรื่องของอนาคตเรื่องนี้นะครับนะก็รอติดตามมาดูต่อไปนะฮะ ซึ่ง บางคอมเมนต์ก็มีเหมือนกันนะครับเรื่องของการมองหาผู้จัดการทีมเข้ามาทดแทนเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็มีการยกสตีเวนเจอราร์ดนะครับตำนานของลิเวอร์พูลเนี่ยเข้ามา น่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย มันก็ยังไม่ชัดเจนไงก็มีโอกาสที่จะอยู่ต่อก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจครับก็คือเรื่องของลาตาโร มาร์ติเนส ซึ่งตามรายงานล่าสุดนะฮะมีการระบุกันออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ และก็ลิเวอร์พูลเตรียมเปิดศึกนอกสนามในการคว้าตัวลาตาโร มาร์ติเนสกองหน้าตัวเก่งของอินเตอร์มิลาน ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนะ ซึ่งในรายของลาตาโร มาร์ติเนสเนี่ย มีข่าวเชื่อมโยงกับไปหลายทีมในยุโรปเต็มไปหมดนะครับซึ่งซิตี้ก็ให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับนะลิเวอร์พูลเองก็ต้องการเพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวรุกเพิ่มเติมแหละถึงแม้ว่าจะมีแนวรุกที่ ฟอร์มร้อนแรงอยู่ในทีมอยู่แล้วหรือว่าเพิ่งได้ลุยดีอาร์สเข้ามาก็ตามนะครับ แล้วก็เรื่องราวต่อมาครับที่น่าสนใจก็คือเรื่องของโทมัสทูเคิลนะครับ ล่าสุดเนี่ยโทมัสทูเคิลครับผู้จัดการทีมของทางเชลซีออกมายืนยันนะครับว่าไม่มีปัญหาที่เขาจะอยู่กับเชลซีต่อไปหรือว่าคุมทัพเชลซีต่อไป ถึงแม้ว่าสโมสรเนี่ยกำลังมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็คือการเทคโอเวอร์หรือว่าการเปลี่ยนเจ้าของทีมก็ตามนะครับก็ทุกอย่างยังคงเส้นคงวาเรื่องของการอยากคุมทีมเชลซีหรือว่าตามสัญญานั่นแหละนะ ส่วนเรื่องราวของโปเชติโน่กันนะครับก็รายงานล่าสุดจากทอล์กสปอร์ตเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่า พอชเนี่ยมีความต้องการที่จะกลับมาคุมทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าทีมนั้นเนี่ย ไม่ได้เป็นทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างที่เป็นข่าวออกมาก่อนหน้านั้นนะซึ่งว่ากันว่าน่าจะเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะครับที่ก็เคยร่วมงานกันมาแล้วก่อนหน้านั้นแล้วก็อยากกลับมาคุมสเปอร์อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยก็ อาจจะไม่ใช่ปลายทางของพอร์ชก็ได้ในช่วงซีซั่นหน้านะครับ อ่ะก็มีข่าวอยู่นะครับว่าเปเชเนี่ยอาจจะมีการแยกทางกับพอร์ชในช่วงซัมเมอร์นะครับก็ฟังหูไว้หูกันด้วยแล้วกันในเรื่องนี้นะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็โยงไปที่ในรายของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับแนวรุกหรือว่ากองหน้าตัวเก่งของนาโปลีครับรายงานล่าสุดเนี่ยนะครับมีการระบุกันออกมาว่า มีการเปิดศึกนอกสนามอีกคู่หนึ่งแล้วนะครับก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเปิดศึกนอกสนามกับทางเรอัลมาดริดในการแย่งกันคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับตามรายงานข่าว gossip จากกันโชเมกาโตนะครับ ซึ่งสำหรับแข้งรายนี้ผลงานโดดเด่นนะครับแล้วก็ได้รับความสนใจจากหลายๆทีมในยุโรปนะฮะสัญญาเนี่ยก็จะหมดในปี สองพันยี่สิบห้า สัญญาเหลือเยอะนะครับเพราะฉะนั้น ราคาค่าตัวที่นาโปลีตั้งกันเอาไว้เนี่ยก็น่าจะสูงในระดับ เจ็ดสิบ ล้านยูโรได้นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่ทีมอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์กันบ้างนะครับตามรายงานจาก โก ดอท คอม เนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยคือเต็งหนึ่งในการคว้าฟูลแบ็กตัวเก่งของมิดเดิลสโบรอย่างสเปนนะครับนะในช่วงซัมเมอร์นี้ฮะ ซึ่งนอกจากทางท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วนะครับยังมีทีมอย่างอาร์เซนอลนะครับบาเยิร์นมิวนิกก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันด้วยนะครับ ว่ากันว่าราคาค่าตัวเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ สิบ ล้านปอนด์ได้นะครับในการปล่อยนักเตะรายนี้นะที่ทางมิดเดิลสโบรเนี่ยมีการตั้งราคากันเอาไว้นะครับ แล้วก็เรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่อาร์เซนอลกันบ้างนะครับตามรายงานล่าสุดจากฟุตบอลลอนดอนเนี่ย มีการระบุกันออกมาครับว่าสโมสรอาร์เซนอลเนี่ย ตกเป็นข่าวครับกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังในการล่าลายเซ็นฮิลมาโลล่านะครับแบ็คขวาดีกรีทีมชาติเปรูนะฮะ ซึ่งเรื่องของเกี่ยวกับนักเตะรายเนี่ยนะครับก็ถือว่าเข้าเกณฑ์นะเรื่องของการที่ อาร์เซนอลต้องการหรือว่าตรงกับสเปคที่อาร์เซนอลต้องการนะครับวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะครับนะแล้วก็ค่าตัวเนี่ยถือว่าถูกมากๆครับน่าจะไม่เกิน สอง ล้านปอนด์เท่านั้นครับนะก็เป็น choice อีก choice หนึ่งที่ถือว่าเป็นตัวละครลับของทางอาร์เซนอลครับที่ให้ความสนใจ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งของอาร์เซนอลเนี่ยก็โยงไปในเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่ของ บูกาโยซาก้านะครับแนวรุกดาวรุ่งของทีมนะครับซึ่งอาร์เซนอลก็เตรียมที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่แล้วก็มีการอัพค่าเหนื่อยให้ด้วยนะครับดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะซึ่ง ซาก้านะครับมีข่าวเชื่อมโยงกับ ทีมจากลีกสเปนแล้วก็แดนอังกฤษด้วยกันอย่างลิเวอร์พูลก็ให้ความสนใจนะถ้าเกิด เรื่องของเงื่อนไขสัญญาฉบับใหม่ไม่คืบหน้าลิเวอร์พูลก็อาจจะมีการโน้มน้าวอาจจะมีการเข้ามาแทรกแซงเกี่ยวกับการดึงตัวเด็กคนนี้ก็ได้นะครับ เรื่องราวต่อมาอีกบ้างนะครับก็โยงมาที่อาร์เซนอลเหมือนเดิมนะครับอาร์เซนอลก็มีข่าวเกี่ยวกับขาเข้าเรื่องของการคว้าตัวฟาเบียน ลุยส์นะฮะ กองกลางตัวเก่งของนาโปลีครับตามรายงานจากเอเลียนาโปลีฮะซึ่งตอนนี้ว่ากันว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้มีการติดต่อสอบถามถึงความพร้อม หรือว่าความเป็นไปได้ในการคว้าตัวลุยมาเสริมกองกลางในช่วงซัมเมอร์นะครับ ดูแล้วก็มีโอกาสนะฮะแต่ว่าอาร์เซนอลต้องแข่งกับอีกหลายทีมในยุโรปเหมือนกันนะครับนะแล้วก็เรื่องของการคว้าตัวที่ผมบอกว่ามันมีโอกาสเนี่ยเพราะว่าลุยเนี่ยสัญญาใกล้ที่จะหมดกับนาโปลีแล้วด้วยนะครับ ส่วนในทางด้านของโดมินิก คาเวิร์ตเลวินแล้วก็ทางริชาร์ลิซอนของทางเอเวอร์ตันสองรายนี้ครับตามรายงานจากสื่อดังอย่างเทเลกราฟเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่าเอเวอร์ตันเนี่ยเตรียมที่จะ มีการปล่อยนักเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยได้ เม็ดเงินที่พวกเขาต้องการนะก็คือเม็ดเงินที่สูงมากๆแหละริชาร์ลิซอนแล้วก็โดมินิก คาเวิร์ตเลวินเนี่ยค่าตัวก็ รวมๆกันแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยสองคนก็น่าจะร้อยกว่าล้านปอนด์ได้นะครับตามการคาดการณ์กันออกมานะครับก็ ติดตามรอดูกันต่อไปเพราะว่าทั้งโดมินิก คาเวิร์ตเลวิน หลายๆทีมในยุโรปให้ความสนใจในอังกฤษให้ความสนใจเยอะมากริชาร์ลิซอนเนี่ย เยอะมากๆครับหลายๆทีมให้ความสนใจหนักเลยนะครับก็พร้อมที่จะปล่อยถ้าเกิดได้ในราคาที่งามนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่ในรายของโรเบนเนเวสนะครับตามรายงานจากเดลี่เมลเนี่ยมีการระบุว่า ทางบาร์เซโลนาครับเป็นอีกทีมหนึ่งที่ร่วมวงแจมอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในการดึงตัวโรเบนเนเวสกองกลางตัวเก่งของวูลแฮมป์ตันเนี่ยเข้ามาเสริมกองกลางในช่วงซีซั่นหน้านะครับซึ่งมันมีโอกาสเป็นไปได้ครับเพราะว่าเอเย่นของโรเบนเนเวสเนี่ยอย่างฮอร์เก้เมนเดสเนี่ยเคยพาอาดามาตอเร่เนี่ยย้ายไปบาร์ซ่าในช่วงมกราคมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น บาร์ซ่าก็อาศัยจังหวะที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเมนเดสเนี่ยก็เจรจาเกี่ยวกับดีลนี้ด้วยนะครับส่วนเรื่องของบาร์เซโลนาอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็รายงานจากสปอร์ตนะครับสื่อดังของสเปนเนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับว่าตอนนี้บาร์เซโลนากำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาขั้นสูงเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ของกาบี้แล้วก็โรนัลอาราโคนะครับหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีม หลายๆทีมในยุโรปให้ความสนใจโดยเฉพาะโรนัลอาราโคเนี่ยมีหลายทีมในลีกอังกฤษให้ความสนใจเยอะมากๆนะครับตอนนี้ก็ ทางบาร์ซ่าพยายามรั้งตัวอย่างหนักเลยนะครับนะกล่อมอย่างหนักเลยแหละ แล้วก็เรื่องของบาร์ซ่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับโยงมาที่เรื่องของชูกุนเด้นะครับตามรายงานจากสปอร์ตเช่นเดียวกันนะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าบาร์เซโลนาเตรียมเสนอทางเซอร์จิโนเดส แบ็กของทีมเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอในการคว้าตัวชูกุนเด้แนวรับของเซบีย่าในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่า แนวรับรายนี้ก็น่าจะสนใจ เรื่องของการย้ายมาร่วมทีมบาร์เซโลนาด้วยแต่ว่าชูกุนเด้เป็นที่สนใจของหลายๆทีมในอังกฤษเหมือนกันนะฮะอย่างเช่นแมนยูนะครับ แล้วก็ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นเชลซีหรือว่าสเปอร์ด้วยนะที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะครับก็รอติดตามมาดูนะฮะ นอกจากนี้ครับ ยังมีข่าวออกมาอีกนะครับจากยูโรสปอร์ตเนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับว่าบาร์เซโลนาก็พร้อมทุ่มเงินก้อนโตนะครับในการคว้าตัวเออร์ลิงเบลฮาแลนด์หรือว่าร่วมแจมในดีลนี้ด้วยนะครับนะซึ่งเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยดูแล้วก็เตรียมใช้แบบออปชั่นนะครับเตรียมใช้แบบออปชั่นในช่วงซัมเมอร์นะฮะที่มันมีออปชั่นแบบการปล่อยตัวอยู่นะครับแต่ว่าถ้าคุยแบบออปชั่นไม่ลงตัวเนี่ยนะครับแล้วก็มีการจ่ายในราคาเต็มเนี่ยบาร์ซ่าก็พร้อมที่จะสู้นะ ซึ่งเรื่องของการจ่ายเงินเนี่ยแน่นอนเงินจำนวน มากๆทีเดียวเนี่ยบาร์ซ่ามีปัญหาแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดใช้รูปแบบแบบแบ่งจ่ายแบบปีต่อปีเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับก็รอติดตามกันครับถือว่าบาร์ซ่ายังเป็นตัวเต็งนะถึงแม้ว่าจะมีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับว่าบาร์ซ่าอาจจะไม่มีเงินก็ตามนะครับ ส่วนในรายของเอดิสันคาวานี่ครับก็มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมจากแมนยูอยู่แล้วนะครับยังไงก็ย้ายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งปลายทางเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง คาวานี่อาจจะไปลีกสเปนมากกว่าหรือว่าเล่นอยู่ในยุโรปต่อไปนะครับหลังจากที่เคยมีข่าวนะว่าเอ่อมีหลายๆทีมในโซนอเมริกาใต้เนี่ยสนใจแล้วก็นักเตะเนี่ยหรือว่าคาวานี่สนใจย้ายไปด้วยแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนแปลงเส้นทางดีกว่าอาจจะไปลีกสเปนนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับก็มีข่าวเชื่อมโยงกับ บาร์เซโลนามาก่อนแต่ว่ารอบนี้ในช่วงซัมเมอร์ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมใดนะก็เห็นล่าสุดอาจจะเป็นแอตมาดริดบาเลนเซียอะไรประมาณนั้นนะครับนะ แล้วก็เรื่องของลีดยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับก็รายงานล่าสุดนะครับ ลีดยูไนเต็ดเนี่ยมีการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ก็คือเจสซี่มาร์ชนะครับแล้วก็เจสซี่มาร์ชเนี่ยเตรียมเอานักเตะ รายใหม่เข้ามาในช่วงซัมเมอร์ในยุคของเขานะครับนั่นก็คือเบรนแดนอารอนสันนะครับอารอนสันเนี่ยเป็นนักเตะของเรดบูลซาลบวกนะครับแล้วก็คุ้นเคยกับการทำทีมของเจสซี่มาร์ชเป็นอย่างดีคือมีความสัมพันธ์ ดีต่อกันนะครับทำให้ดีลเนี้ยมันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับแต่ว่าราคาค่าตัวเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์ได้นะครับนะก็รอติดตามกันนะต้องเคลียร์เรื่องของลีดยูไนเต็ดให้กลับมาทำผลงานให้ดีก่อนณเวลานี้นะครับ ส่วนเรื่องของเวสต์แฮมกันบ้างนะครับเวสต์แฮมมี ข่าวระบุกันออกมาล่าสุดนะครับว่าเวสต์แฮมเนี่ยยินดีจ่ายค่าตัวของอาร์มันโดโบย่านะครับ กองหน้าที่ตอนนี้เซาแธมป์ตันยืมตัวมาใช้งานแล้วก็ผลงานดีนะครับก็ราคาคาดว่าน่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่ากับว่าเวสต์แฮมเนี่ยพร้อมแย่งชิง โบย่ากับทางเซาแธมป์ตันเลยนะครับซึ่งเซาแธมป์ตันเองก็พยายามที่จะสู้รั้งให้โบย่าเนี่ยย้ายทีมแบบถาวรเชลซีก็พยายามแบบ ดึงเชิงอะไรประมาณนั้นครับเชลซีเขาก็ไม่อยากปล่อยเหมือนกันแหละแต่ว่าถ้าเกิดได้ราคาที่งามเนี่ยก็อาจจะปล่อยก็ได้เหมือนกันนะแต่ตอนนี้เวสต์แฮมเอาด้วยนะครับเรื่องของการดึงตัวแข้งรายนี้ฮะโบย่านะครับที่กำลัง ฟอร์มเข้าตาหลายๆทีมเลยในอังกฤษนะ แล้วก็เรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของเรอัลมาดริดนะครับล่าสุดมีรายงานออกมาครับว่าเรอัลมาดริดเนี่ยยังคงตามหามิดฟิลด์ตัวกลางรายใหม่ที่จะเข้ามาทดแทนคาเซเมโร่ในแบบระยะยาวครับเพราะว่า แข้งรายนี้อายุเริ่มมากแล้วนะครับแล้วก็มีการเล็งไปที่มูฮัมเหม็ดคามาร่านะครับเป็นมิดฟิลด์ของทางเรดบูลซาลบวกนะครับนะก็อาจจะเป็นนักเตะแบบสไตล์แบบเดียวกันเลยอะไรประมาณนั้นครับก็ดึงกันเข้ามาแล้วก็อีกอย่างก็คือของดีราคาถูกนะครับพูดกันแบบง่ายๆนะเออก็ติดตามมาดูนะครับเป็นข่าว gossip กันออกมานะ ส่วนเรื่องของเรอัลมาดริดอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าโยงไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยนะครับ ตามรายงานล่าสุดครับมีการระบุกันออกมาครับว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยกำลังมีการมองหาตัวแทนเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ โดยตอนนี้มีการอ้างว่า ลูก้าโยวิชอาจจะกลับไปค้าแข้งในลีกเยอรมันอีกครั้งครับแล้วก็น่าจะเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่แหละที่ กำลังมองหากองหน้ารายใหม่อยู่นะครับเพราะว่าฮาแลนด์ดูแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะ ย้ายในช่วงซัมเมอร์นี้สูงมากๆซึ่งฮาแลนด์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะย้ายไปเรอัลมาดริดนะครับเพราะฉะนั้นดีลเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เป็นการ win-win ทั้งสองฝ่ายก็ได้ดอร์ทมุนด์ได้ลูก้าโยวิชนะครับ ทางเรอัลมาดริดเนี่ยได้เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์อย่างที่พวกเขาต้องการนะครับก็อันนี้ก็คือการคาดการณ์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็รอติดตามกันดูต่อไปนะ แล้วก็ปิดท้ายกันครับเรื่องของทางเอซีมิลานนะครับตามรายงานออกมานะครับว่าตอนนี้ว่ากันว่าเอซีมิลานเนี่ยสามารถบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับทางสเวนบอสแมนได้แล้วนะครับตามที่เป็นข่าวกันออกมาก็เท่ากับว่านิวคาสเซิลมีโอกาสพลาด แนวรับรายนี้ของลิวส์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะมีโอกาสพลาดสูงมากๆนะเพราะว่าเหมือนกับสเวนบอสแมนน่าจะเลือกย้ายไปทางลีกอิตาลีไปอยู่กับมิลานมากกว่านะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะที่เอามาฝากกันครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ